ครับวันนี้จะมาดู XPG นะครับพอดีวันศุกร์ volume มานะครับ ตัวนี้ก็มีคนถามมาแต่ก็ พอสมควรนะจริงๆก็ ผมจริงๆผมก็อยาก ทำให้ดูเลยครับมันก็มีคนถามมามันไม่ได้เยอะเหมือน episode ของไอ้ GC นะครับกับ บ้านปูกับ EP มีคนถามมาให้ดู ยาวๆอันนี้ผมคิดว่ามันน่าสนใจนะเพียงแต่ว่าข้อเสียคือมันเป็นหุ้นปั่นแต่ตอนนี้กราฟมันยังไม่สวยนะครับ ผมก็บอกเพื่อนไปว่ามันเล่นได้เด้งสั้นๆอ่ะจนกว่ามันจะเบรกเดี๋ยวดูแล้วกันว่ามันจบตรงไหนแล้ว พอดีวันศุกร์เนี่ย มา volume ดีเลยนะครับตอนเช้า แล้วพอดีเมื่อวานเพิ่งไปเห็นนะครับข่าว เนี่ยครับ เนี่ย เขาจะเปิดคือมันมีแต่ข่าวนะครับว่าจะทำนู่นทำนี่ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะมี4 license โอ้โหก็ Bitkub ไม่แน่ใจนะครับมี2ใช่ไม่แน่ใจแต่มันผมว่า แต่เขาก็มีเงินเยอะนะครับแต่ที่บอกอ่ะน่า ใช่เหลือ 7-8 พันล้านนะครับถ้าเขาจะทำเนี่ยเหมือน Bitkub เขาก็ต้องผมว่าเขาจะร่วมกับใครสักคนหนึ่งนะตัวเขาเอง น่าจะลำบากมาดูแล้วกัน มาดูนะครับผลประกอบการเป็นไง สุดยอดไหมครับ ไม่มีอะไรเลยนะ <laughs> ดูเลย คือเนี่ย PE มีคนถามว่า PE อย่างนี้เล่นได้ไหม เล่นได้ทั้งนั้นแหละครับ UV ผมก็เล่นนะ900เท่าไหร่75เล่นไป2รอบแล้วเพิ่งมารู้จริงๆไม่ต้องไปสนใจนะ PE อ่ะ มันจะเท่าไหร่ก็ถ้ากราฟมันสวยมันจะใช้ได้นะแต่คุณดูนะครับ ผลประกอบการเนี่ยกำไร จากกิจกรรมอื่นโอ้โหแย่เลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับมันอาจจะเป็น turnaround ก็ได้นะเรามาดูของเซตที่สำคัญนะครับมาดู Settrade ไม่วิเคราะห์ไม่มีนะครับแสดงว่าเป็นหุ้นที่ เขาเรียกอะไรสำหรับผม บางนักวิเคราะห์เขาใช้ว่าไม่มีข้อมูลเพียงพอสำหรับผมไม่ใช่หรอกมันคือหุ้นปั่นนะครับง่ายๆไม่ต้องไปคือเขาจะเลี่ยงคำไง เราไม่มีข้อมูลเพียงพอหรือเราไม่ได้ cover อะไรอย่างเงี้ยมันดูที่สำคัญอยู่ตรงนี้นะครับเวลาดูผมจะดูตรงนี้ไอ้พวก PE อะไรผมไม่สนใจดูนะครับ อย่างที่บอกเมื่อวาน G สผ.กับบ้านปูตรงเนี้ยน้อยผู้ถือหุ้นใหญ่เขานะครับสผ.เยอะมากเอามาดูนะครับนี่มันอย่างนี้ผมว่ามันไม่ค่อยแฟร์นะเดือน7นี่เดือน3มันไม่อัปเดตอะไรกฎหมายน่าจะเปลี่ยนไปเลยนะทุกๆเดือนหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยปีนึงก็12ครั้งนั่นเองไม่ได้ยากเย็นอะไรบริษัทขนาดนี้มีเงินเยอะแยะนะครับคุณเข้ามาโกยเงินตลาดหุ้นเยอะแยะ ไม่รู้ดิทำไมหรือเขาออกกฎหมายผมไม่ทราบนะ เขาพยายามเลี่ยงบาลีมีแต่บริษัทใหญ่ๆที่เขาถามดูนะครับ14บวก12 12 3 36 48นะ38อันนี้บวกอีก10นะครับ 48% แล้วนะครับอันนี้1 2 3 4 5 10ประมาณอันนี้ประมาณ14นะ 62% ทั้งหมดนะครับอย่างนี้โอเคนะ ถ้าเราจะเล่นได้นะ62แต่ ข้อแม้นะครับอันนี้เขาไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ ข้อแม้อย่างเดียวนะอันนี้เราไม่รู้จริงๆสมมติว่า คนนี้อาจเบอร์2อาจจะหายไป หรือเบอร์6อาจจะหายไปอะไรอย่างเงี้ยไม่คนอื่นเข้ามาแทนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราก็ไม่ทราบอ๋อ เดี๋ยวเก็บวิกรมนะบอกอย่างเงี้ยเราก็ตีต่างว่ามันเป็นนั่งนี้แล้วกันประมาณ 62% นะครับเอา60ง่ายๆแสดงว่ามันมีผู้อยู่ในตลาดแล้วก็จะมีพวก 0.5% อีกเยอะแยะเราก็ไม่รู้เป็นใครนะก็ตีว่าถ้า รายย่อยถืออยู่ 40% แล้วอันนี้เขาถือว่าเขาเป็นพวกเดียวกันนะครับเป็นกลุ่มเดียวกัน60 62 60% อย่างเงี้ยโอเคผมว่า เวลาลากเขาลากแรง คราวนี้มาดูกราฟแล้วกัน มาดูมันก่อนนะครับ ดูนะครับตั้งแต่เข้ามาเนี่ยสูงสุดเขาอยู่นี่นะครับตอนแรกๆเนี่ย3ปี04นะ ผมจะให้ดูอะไรนะครับนี่คือมันเมื่อวานผมลืมไปนะครับไม่ให้ดู volume profile ของบ้านปูกับสผ.อันเนี้ยเราใช้มันในการดูนะว่ามัน เขาทำอะไรกับราคาของเขาเนี่ยอย่างนี้นะครับดู มันจะมีอยู่2ติ่งนะตรงนี้นะครับตรงนี้เยอะที่สุด64สตางค์ มีคนซื้อเยอะมาก กับตรงนี้50ประมาณ48ตีว่าทั้งก้อนเนี่ยที่คุณเห็นเนี่ย ที่เห็นเนี่ยนะครับก้อนเนี่ย คิดประมาณ50ตังค์แล้วกัน60ก็ได้50 60แล้วแต่ราคาไหนคือต้นทุนของเขาน่าจะอยู่ตรงนี้ เขากองมาตั้ง09เนี่ย แล้วตรงเนี้ยที่เขาเริ่มเล่นกันเนี่ยไม่มี volume นะแต่ไม่ต้องสนใจนะครับ volume ตรงนี้น้อยมากไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรคือเราไม่มีทางซื้อหรอกตรงเนี้ย แต่ถ้าตรงนี้วิเคราะห์มาเสร็จ60ตังค์นะครับประมาณ 50-60 ตังค์แล้วมันจะมีติ่งที่2ตรงนี้นะ บาท24แล้วลองลงมาเนี่ยอย่างเงี้ยก็คือยอลดลงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ บาท54ถ้ารวมทั้งหมดนะให้ผมเดานะคร่าวๆนะครับผมว่าต้นทุนเขาทั้งหมด น่าจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับประมาณบาท24ประมาณนะครับอันนี้ดูจากสายตาจริงๆอ่ะมันจะต้องลงมาเยอะหน่อยนึกออกไหมอาจจะสักบาทนึงอ่ะต้นทุนเอาง่ายๆเพราะว่าเหมือน เฉลี่ยตัวน้ำหนักข้างล่างมันเยอะกว่านึกออกไหมครับ60ตังค์อาจจะ80 90ตังค์บาทหนึ่ง ทั้งหมดเนี่ยคือ 70% นะครับตัวข้างบนไม่มีนัยสำคัญแต่ว่าต้นทุนเขาอ่ะ น่าจะอยู่ที่ประมาณบาทหนึ่งหรือ90ตังค์เท่านั้นเอง แล้วตอนนี้อยู่ที่2บาท4 2บาท214โอเคไหมโอเคนะ แล้วผมให้ดูอะไรนะครับ เดี๋ยวผมขยายแล้วผมใช้ไฟโบนะครับ เอาง่ายๆนะไม่เอา retracement นะ คุณดูนะครับเนี่ย พลาด เราจะ extension เราจะใช้แต่เมื่อเรารู้จุด low ตรงนี้นะครับเราไม่รู้นะว่ามันจบยังถ้ามันจบแล้วเราใช้ได้นะเราจะรู้ว่าจะขึ้นมาที่เท่าไหร่ตรงนี้เราไม่รู้แล้วเนี่ยหลักตามหลักการนะครับมันน่าจะตกในขอบเนี่ย 78.6 กับ 61.8 คือ2บาทถึงบาท20เนี่ยตรงไหนก็ได้ ไม่แน่นะครับผมว่าถ้าติ่งตรงเนี้ยอาจจะเป็นบาท50หรือบาทประมาณเนี้ยอยู่ในกรอบสีน้ำเงินเห็นไหมครับไม่ใช่สีเทานะ ถ้าลงมายืนได้นะครับก็จะจบแนวโน้มขาลงแล้วใน time frame ใหญ่แต่ถ้าลงมาตรงนี้โหเสียหายนะครับลงมาแบบ18ตังค์เนี่ย ทุกคนตายหมดเราก็ไม่รู้นะมันอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับแต่ผมเดาว่ามันน่าจะอยู่ในกรอบเนี่ย ตามหลักของมันแต่เราไม่รู้มันตรงไหนนะคือหรืออาจจะลงแค่นี้ก็ได้2บาท2บาทมันคราวที่แล้วมัน test ไปจำได้ไหมฮะ198เป๊ะเลยไหมครับ มันไม่ใช่บังเอิญนะ11198อันนี้2บาทก็พอๆกันนะถ้าลงมาจบตรงเนี้ยผมว่าสวยมากอาทิต่างนะถ้ามันจบจริงนะครับสมมุตินะครับอันนี้ผมไม่ได้บอกมันจะจบนะถ้ามันจบจริงคุณใช้ extension นะฮะ แล้วถามไปตรงนี้สมมติว่าที่ต่างโอเคเขาจะลากแล้วนะครับ ตีว่า2บาทเนี่ยอันนี้2มันตี202ไม่เป็นไรนะ2ถือว่าเป็น2บาทแล้วกันนะครับถามว่าจะไปไหนคุณดูนะครับ มันจะขึ้นไปถึง9บาท68เลยนะถ้าทะลุตรงนี้ไปได้นะ นี่คือขึ้นไปแบบเขาเรียกเนี่ยไฟโบ เนี่ย extension ก็คือขยายขึ้นขยายลงได้หมดนะครับ ถามว่าใช้ได้จริงไหมบางตัวมันก็ตรงนะพอมันเอามันตรงมันก็เหมือนเราก็สรรเสริญมันเหมือนคนใบ้หวยอ่ะ ผมว่า ใบ้ หรือสักปีหนึ่งถูกสักงวดหนึ่งเขาก็ดังผู้แต่แล้วแต่อีกที่เหลืออีกเท่าไหร่อ่ะ51งวดไม่ถูกอ่ะนึกออกไหมหมอดูก็เหมือนกันนะเวลาดูถูกก็จะไปคุยกันพอไม่ถูกก็เงียบ อะไรอย่างเงี้ยไอเนี้ยมันใช้ได้จริงนะครับพอเราคนถูกคนก็จะมาวิเคราะห์เฮ้ยมันใช้ได้แต่ไอที่มันผิดก็มีเยอะแยะนะอันนี้ดูไว้เฉยๆนะอย่าไปแต่อย่าไปคาดหวังว่ามันจะไปถึงนะฮะเพราะว่ามันเป็นกับดักอย่างหนึ่งเช่นบอกว่าถ้าคนเชื่อแล้วเขาวัดโอ้มันจะไป9บาท68ทำไมตอนนี้คุณไม่ซื้อ ถ้ามันจบแล้วอ่ะแต่มันไม่ได้หมายความว่าจะวิ่งเดือนเดียวจะไปอย่างนั้นนะครับมันก็จะใช้เวลาเป็นปีๆ อะไรอย่างเงี้ยแต่รอบใหม่นี่คือมันนะครับ มันก็ต้องนานมากนะฮะนานจริงๆครับแท่งหนึ่งก็เดือนหนึ่งอาจจะใช้เวลา2ปี3ปีไปตามนี้อันนี้คืออย่างนั้น โอเคแล้วมาดูวีคแล้วกัน มันเนี่ย ผมให้ดูนะท่านี้ที่วิเคราะห์กราฟนะแพทเทิร์นนะครับ ถ้ามันลงมาอย่างเงี้ยผมคิดว่านะถ้ามันสามารถหักหัวขึ้นไปได้เนี่ย ปรับฐานจบนะก้อนนี้ผมยังมองว่ามันการปรับฐานนะไม่ได้เป็นขาลงสำหรับมันนะครับ เนี่ย เข้ามาเข้า gap เลยครับลงสัมผัส50ขึ้น แสดงว่าพักฐานเสร็จเขาเนี่ยจะแรงแล้วแต่อันนี้เรายังไม่รู้ไงมันจะจบหรือยัง ถ้ามันลงมาถึงเท่าไหร่ผมว่าให้เดา จากแท่งเทียนเนี่ย126 156ประมาณเนี้ยถ้ารับได้ก็ดูไว้แต่ถ้าดูมันนะครับมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะมันลงทะลุ50ลงมาแล้ว แสดงว่าตอนนี้อยู่เท่าไหร่36แสดงว่ายังมีช่องว่างนิดนึงถามว่าถ้าได้เท่าไหร่ เป็น144หรือปิด gap ตรงนี้นะครับ โอ้ gap นี้ไม่ใช่แล้ว ตรงนี้198มันปิดไปแล้วนะครับ ก็ประมาณผมว่า115กว่า14กว่าประมาณเนี้ย ถ้าเป็นมันผมว่าดีกว่า คุณดูนะครับถ้าเขายืนได้แท่งนี้นะเดือนนี้ขอให้แท่งเขียวเดือนหน้าเขียวอีกแท่งหนึ่งนะครับ โอเคเลยนะ แต่ volume ก็ต้องมีหน่อยนะครับเนี่ย volume เริ่มมีแล้วนะ เดือนนี้ขอให้เขียวแล้ว volume สูงๆหน่อยนะครับมันใช้ได้เลย รอดูนะเรารออันนี้เรายังบอกไม่ได้ถ้าพูดตรงๆนะครับ day กับ week ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ยังหาจุดจบยังไม่เจอนะอันนี้มาดู วิเคราะห์ราย day นะครับ ถ้า day เนี่ยทำไมผมถึงสนใจก็คือเนี่ย volume มันมาตรงนี้นะโดยที่ มันผิดสังเกตอ่ะ คือมันไม่มีอะไรหรอกว่า อยู่ดีจะมาลากทำไมแต่สุดท้ายมันก็สู้แรงเพราะวันนั้นวันศุกร์ลงเยอะใช่ไหมฮะ ก็ยังดีนะเขายังปิดช่องหนึ่งเนี่ยแต่ถ้าถึงดูแท่งเทียนเสียหายนะคือกราฟยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็โอเคเพราะว่า มีใครถามมาผมบอกว่าถ้ารอรับ2บาท1บาท98 2บาทประมาณตอนนั้นมันไม่ใช่อ๋อมันลงมาถึง2บาทนะฮะไม่ใช่บาท98เอาที2บาทพอดีเลย ถ้าหลุดก็ต้องโยนทิ้งไปแต่ถ้าไม่หลุดก็ถือว่าโชคดีไปอันนี้ยังบอกไม่ได้นะครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้มันไม่ได้เกิดbullish convergence นะ เพราะว่ามันยังลงมาไม่ถึงตรงนี้ลงมาแค่2บาท4 2บาท6ประมาณนี้นะครับยังไม่ถึงถ้าลงมาจริงๆนะเอาให้ถึงเลยนะ มันเกิด divergence ชัด convergence ชัดเจนนะครับ อย่างเงี้ย กราฟจะสวยโอเคเลยดูดีขึ้นอย่างนี้แต่อันนี้ก็ไม่เป็นไร ถ้าเพราะอะไรนะครับอยากให้ดู อันนี้อย่าเปลี่ยนเป็น week นะครับเดี๋ยวผมจะตี trend line ให้ดูนะครับ เนี่ยอันนี้ตี เป็นคู่ขนานนะครับ เนี่ยอันนี้ยังโชคดีอยู่นะครับมันยังอยู่กรอบบนอยู่นะ เนี่ยถ้าลงมาอย่างเงี้ยครับสังเกตไหมมันยังก็สัมผัสกรอบบนมันเรื่อยๆถ้าลงกรอบล่างก็จะอีก channel หนึ่งก็จะแย่ลงไปใหญ่ แต่ไม่แน่นะถ้าเซตสังเกตนะครับถ้ามันจะมานะครับ ต่อให้เซตลงให้ตายเลย มันก็จะไม่ลง หุ้นตัวนี้หุ้นทุกตัวนะหุ้นโดยเฉพาะหุ้นปั่นนะครับ แสดงว่าเขาเตรียมแผนการทุกอย่างพร้อมแล้วเขารอแค่ timing ว่าจะเล่นกันเมื่อไหร่แต่เพียงแต่จังหวะมันมีสงครามมีอะไรอย่างนี้นึกออกไหมครับ คือพวกที่เขาวางแผนหมดแล้วนะว่าจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้จะแถลงข่าวเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย สังเกตนะถ้ามันจะขึ้น มัน เวลาเซ็ตลงหนักๆเนี่ยเช่นลงเป็นร้อยจุดนับจากอาทิตย์หน้าถ้ามันลงจริงนะ ตัวนี้ก็อาจจะลบนิดหน่อยคืออัตราส่วนที่ลบน้อยมาก แล้วคุณก็รอดูให้ดี อันนี้พูดถึงถ้ามันจะ เขาจะลากขึ้นนะแต่เราไม่รู้จริงๆว่า เขาจะลากหรือเปล่าแต่สังเกตไหม volume มันไอ้พี่ volume มันมีแต่ pattern มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โอเคนะครับ มันก็อยู่ในกรอบเนี้ยตีไปนะครับหลุดถ้าหลุด channel มาเราไม่ขึ้นไปไม่ได้นี่อาจจะเป็นอันล่างนี่อาจจะได้เห็นนะบาท50อะไรอย่างเงี้ย โอเคนะครับลองดูนะ ถ้าจะให้เบรกไปได้เนี่ยตรงเนี้ยประมาณ2.10เหมือนคราวที่แล้วที่บอกคือตรงเนี้ยถ้าดูดีๆเนี่ยประมาณ27 28เนี่ยหรือ29หรือจะให้ชัวร์ก็ต้องตรงนี้ไปเลยนะ322ถ้าเกิน322เนี่ย26ทุกอย่างเคลียร์ผมว่าจบแนวโน้มขาลงชัดเจน เตรียมพร้อมที่จะบินนะครับแต่ตอนนี้ยังอีกไกลนะอีกเป็นบาทอย่าไปคิดถึงอย่างนั้นอันนี้มาดูสั้นๆแล้วกันชั่วโมงกับ120นาที ถามว่า120นาทีโอเคไหม120นาทีโอเคนะผมว่าโอเคนะเวลาสังเกตนะ พูดมันเป็นขาลงมาใช่ไหมเวลามันจะขึ้น time frame เล็กต้องไปก่อนนะ แล้วถ้าไปแล้วยืนให้ได้อยู่ข้างบนอยู่ในกรอบบนอย่างไอซ์ไซเนี่ยอยู่ในกรอบข้างบน50แบบแล้วยืนค้างอยู่อย่างนั้นน่ะแล้ว time frame 30 60มันจะไล่ขึ้นมาเรื่อยๆจนมาถึง day ถึง week week นี่จะช้าหน่อย นึกออกไหมครับถ้าคุณเล่นแล้วแต่ถ้าคุณเล่น ผมให้ดู3ชั่วโมงลองไอ้30นาทีนะดูเป็นไง เห็นไหมครับ30นาทีก็เนี่ยลงมาสัมผัสยืนอยู่ได้โอเคเลย แต่ถือว่าสวยไหมเนี่ยสังเกตไหมตอนช่วงนี้นะครับมันมีอาการสักอย่างนะเนี่ยมันพยายามจะขึ้นไปชนขึ้นไปชนไม่ผ่านแต่ขณะที่120นาทีไอซ์ไซมันอยู่ต่ำนึกออกไหมครับ เนี่ยมันจะส่งผ่านไปเรื่อยๆแต่ผมไม่30เนี่ยผมใช้เล่นกับ TFEX นะ ผมไม่ได้เล่นกับหุ้นพวกนี้นะครับ เพราะ TFEX บางทีมันต้องย่อยมานิดนึงแต่จริง30ก็ไม่ใช้บ้างเอาไว้ดูนะครับจังหวะเข้าจังหวะออกนั่นเองแต่ ใช้120ครอบใหญ่กระเดแค่นั้นเองไม่มีอะไร ที่เห็นเนี่ย8ชั่วโมงหลังๆใช้กับพวกบิตคอยอะไรเงี้ยคริปโต โอเคนะครับอย่างเงี้ยผมว่า ถ้าตี trend line เอาแบบ day trade นะตีอย่างนี้นะครับ คุณจะเห็นว่าเนี่ย ที่วันศุกร์เนี่ย เห็นไหมครับ trend line นี่คือ ไม่ผ่านนะครับของ day trade เกือบจะสัมผัสพอดีนะเกือบนิดเดียวเอง เดี๋ยวขยายให้ดูนะเนี่ยขึ้นไปนิดห่างอยู่แค่ผมว่าน่าจะสัก2ช่องเท่านั้นเองจะชน trend line นี้อันนี้ Channel อันนี้สำหรับเล่นแบบสั้นๆเลยนะครับ ถ้ารู้ไปได้ก็ต้องไปขายที่ตรงนี้นะ27อะไรอย่างเงี้ยแต่พอดีมันไม่เบรกก็ถือว่า แย่หน่อยนะสำหรับถ้าเล่นเนี่ยจริงๆมันก็ volume มันดูดีนะตอนเช้าดูดีมากแล้วก็ลากขึ้นไปแล้วก็ อยู่ดีเขาก็ทิ้งดิ่งลงมาอาจจะเป็นเพราะว่าคนกลัวมั้งแต่เราก็ไม่รู้นะครับว่า คนลากนี่เป็นใคร แต่เวลา volume มาครับมันไม่ใช่พวกเราหรอกครับไม่ต้องห่วง มันก็เป็นพวกเขาอะแหละแต่เขาจะลากหลอกเราหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบ อันนี้ลองเอามาให้ดูนะว่า โอเคมันน่าสนใจไหมน่าสนใจแต่สวยไหมยังไม่สวยนะ ถ้าเป็นสผ.ผมว่าเมื่อวานยังสวยกว่าบ้านปูก็ยังดูดีกว่าตัวนี้นะฮะ GC ดีกว่าป่ะไม่ดีอันนี้ดีกว่านะครับแต่ต้องแยกให้ออกนะอันนี้มันคือหุ้นปั่นไม่เหมือนกันนะ แต่ถ้าเราเข้าต้นเทรนได้ก็ถือว่าโชคดีไป ดูมันเนี่ยครับอีกทีถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะอย่าผมให้ดูนะ ถ้าเราขยายมานะครับ เฉพาะ ตั้งแต่เขาเล่นมานะคุณดูนะ ตรงนี้นะครับเอาปี21นะมันทำได้นะครับ Trading View เนี่ยเอาปีธันวานะ21ประมาณปีกับ4เดือนปีกับ4เดือนมั้งไอ้ปีกับ2เดือน วอลุ่มอยู่ตรงไหน คนที่ซื้อเยอะๆเนี่ยอยู่ที่3บาทนะครับ314นะ คือ แล้วในกรอบต่ำสุดที่คนซื้อได้160สูงสุดใน 70% อยู่ที่4บาทเฉลี่ยแล้วเนี่ยน่าจะประมาณ3บาทต้นๆเนี่ยครับ คนส่วนใหญ่ที่ซื้อแสดงว่าคนส่วนใหญ่ติดดอยนะครับ นะตั้งแต่ปี21เลย ปีเนี่ย ถ้าเราเลื่อนมาอีกสักปีหนึ่งตอนนี้เขาเริ่มเก็บ เอาไปเป็น2ปีกว่าอย่างเงี้ย มันก็ลดลงมาหน่อยมันก็อยู่ที่3เมื่อกี้314ใช่ไหมตรงนี้ก็อยู่ประมาณก็ไม่ได้ต่างเท่าไหร่แสดงว่า2ปี3ปีที่ผ่านมาที่เขาประโคมข่าวล่ากันกระจายเนี่ยทุกคนติดหมด ถามว่าดีไหมมันถ้าจะมองในแง่ดีเราเข้าตรงนี้ ประมาณ2บาทเราก็ถั่วเขาแต่เรารู้ได้ไงครับว่ามันจะจบแค่นี้ปัญหาคืออย่างนี้นะ ซื้อหุ้นเราจะต้องซื้อเป็นไฮโซจำไว้นะครับสำหรับผม ซื้อของแพงนะครับแล้วไปขายแพงกว่า เราจะไม่ซื้อถูกนะฮะอย่างเงี้ยโอเคถูก แต่มันอาจจะมีถูกกว่านี้บาท50นึกออกไหมครับมันไม่ใช่เราไปตลาดสดเราไปซื้อของหรือไปซื้อเสื้อผ้าตามตลาดนัดต่อราคาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะครับอันนั้นเพราะว่าของไปตลาดเราก็อยากได้ของถูกแต่อันเนี้ยถ้าเป็นหุ้นเราต้องซื้อของที่มันแพงเพราะว่ามันจะลงโอกาสที่จะลงจะน้อยกว่าโอกาสที่จะขึ้น ไม่ใช่ของแพงโอกาสที่จะลงน้อยใช่ๆกว่าที่จะขึ้นแต่ถ้าของถูก โอกาสที่จะลงมากกว่าจะขึ้นแต่ตอนนี้มันของถูกใช่ ถูกสำหรับกราฟนะไม่ใช่ถูกจาก PE นะฮะไม่ได้ถูกจากผลประกอบการนะถูกจากข้างบนเนี่ยต้นทุนเขาเยอะกว่าเราเพียงแต่ว่าเราไม่แน่ใจว่า ถ้ามันลงมาบาท50เนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะ อันนั้นอาจจะไม่ต้องต่อรองราคาอาจจะซื้อเลยก็ได้แต่ตอนนี้ผมว่ารอมันกลับตัวอีกทีหนึ่งก่อน เนี่ยไม่ต้องรีบนะครับผมว่าโอกาสออกมาอีกเยอะนะตีหนึ่งเงี้ยมันยังไม่ผ่านหรอกครับต้อง2บาทกว่า2บาทเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างที่เป็นกราฟเดย์ก็มันก็อันเดียวกันแหละครับมันส่งผ่านไป2บาท80 2บาท76อะไรอย่างเงี้ยถ้าผ่านไปได้ โอเคก็ลองดูแล้วกันอันนี้ ลองเป็นแนวคิด volume profile ใช้กับ day ดีนะครับดูว่าที่ผ่านมาเขาจะเป็นยังไง ใช่มันมีคนถามมาว่า day มันอะไรใช้อะไรตามสบายนะครับใช้อะไรก็ได้แต่ มันน่ะ ใครจะผมไม่ได้ใช้เทรดหรอกผมดูกว้างๆว่ามันมาจากไหนเท่านั้นเองนะครับ ว่ามาจากเท่าไหร่หรือขึ้นมาจากเท่าไหร่แต่ถ้าใช้ประกอบคือ week 120 day อะไรอย่างเงี้ย week ก็ดูข้อมาคือ week นี้จะต้องดูอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่ง หรือก็ดูบ่อยกว่าแต่มันนี่ไม่ค่อยได้ดูนานๆดูแล้วก็จำเอาอย่างเงี้ยโอเคก็จำได้แล้วว่าเป็นอย่างนี้ ว่ามันจะเปลี่ยนก็เป็นเดือนใช่ไหมบางที 2-3 เดือนถึงจะมาดูทีอะไรเงี้ย โอเคครับลองดูนะ อันนี้ก็ปั่นครับไม่ได้บอกจะขึ้นนะครับบอกว่า มีอะไรน่าสนใจเพียงแต่ว่ากราฟยังไม่สวยแต่ถ้าว่าไหนสวยจะมาบอกอีกทีนะฮะ ไม่แน่นะอาทิตย์หน้าเขาอาจจะเล่นอีกทีก็ได้หรือจะโดนทุบเละเทะก็บอกไม่ได้โอเคระวังนะครับพวก หุ้นตัวใหญ่ๆสถานการณ์ก็ ดูชัก ทะแม่งทะแม่งไงไม่รู้นะแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเซ็ตไทยถ้าอย่างที่บอกนั้นว่าลงอีกเท่าไหร่20จุด15จุดถึงจะเปลี่ยนผมคิดว่าจะถ้ามันตอนนี้มันยังดูโอเคนะไม่ได้ดูดีนะดูไม่ได้แย่แต่ถ้าลงมาสัก20จุด ภายในอาทิตย์หน้าเนี่ยผมว่า สถานการณ์มันเปลี่ยนแล้วรูปร่างเซ็ตจะเปลี่ยนแล้วจะโดนกระแทกหนักคราวนี้ อาจจะได้เห็นวันหนึ่ง หลายๆจุดสักอาจจะเห็นเลยแหละหลายๆครั้งเลยครับไม่ใช่เพราะตอนนี้มันยังแข็งอยู่โอเคนะครับ ขอบคุณครับ